ส่วนต้องบอกว่าอย่างที่พี่กุ๊กเล่าให้ฟังไปว่าต่อไปนี้เวลาเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายหรือภัยธรรมชาตินะครับ ทางด้านกสทชนะครับร่วมกับ AIS มีการทดสอบระบบเตือนภัยผ่านมือถือด้วย Cell Broadcast บน Live Network กลางภูเก็ต พร้อมเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการกลางของภาครัฐมอบความอุ่นใจให้แก่คนไทยทั่วประเทศ เทคโนโลยี Cell Broadcast Service นะครับหรือระบบสื่อสารข้อความตรงไปที่โทรศัพท์เคลื่อนที่ของประชาชนโดยเฉพาะเจาะจงพื้นที่ ซึ่งเป็นระบบที่มีความเหมาะสมกับการนำมาใช้เพื่อแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน เนื่องจากสามารถส่งข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือที่รองรับตั้งแต่ สี่จี ขึ้นไปทุกเครื่องที่อยู่ในพื้นที่ครอบคลุมของสถานีฐานบริเวณนั้นๆ ในเวลาเดียวกัน ด้วยรูปแบบของการแสดงข้อความที่หน้าจอโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบ Near Real Time Triggering นะครับเพื่อให้สามารถรับรู้สถานการณ์ต่างๆได้ทันทีครับ
การวันนี้การทดสอบก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ก็เลยอยากให้เชื่อมั่นนะครับ วันนี้เราพร้อมนะครับที่จะนำบริการนี้ไปถึงมือประชาชนทุกท่านครับ ประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณ cell site นั้นนะครับ จะได้รับข้อความอย่างนี้ทุกท่านครับอ๋ออยากให้มั่นใจครับ ปีหน้าเราพร้อมในการเปิดให้บริการแน่นอนครับ
สำนักงานกสทชนะครับได้สนับสนุนงบประมาณจากเงินกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะที่ทำให้ AIS และผู้ใช้บริการทุกรายได้ร่วมทดลองทดสอบเทคโนโลยี Cell Broadcast จังหวัดภูเก็ตได้ผลตามเป้าหมายและพร้อมที่จะขยายผลเชื่อมโยงกับระบบเตือนภัยของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการดำเนินการทดลองทดสอบความเป็นไปได้ของระบบแจ้งเตือนภัยแบบเสมือนจริงบน Live Network หรือว่า Proof of Concept เฉพาะพื้นที่หากเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายและภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะพร้อมเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการกลางของภาครัฐซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไปอย่างดียิ่งอันจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ